เนาะสบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกท่านเด้อสบายดี FC ทางฝั่งลาวเฮาสวัสดี FC ทางฝั่งไทยและสบายดี FC ทางฝั่งต่างประเทศเด้อพี่น้อง NOMNAEM Channel กลับมาคือเก่าอีกแล้วเนาะซึ่งกะสัญญานำท่านผู้ชมไว้จนเบี้ยวนัดมานี่จน2เที่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าเราจะไปเที่ยวประเทศไทยหรือว่าปลายทางเราแม่นกรุงเทพมหานครมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อากาศดีดีๆน้องแนมก็ดีใจแรงสิได้ไปเที่ยวไทยอีกแล้วเนาะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราสิอัปเดตอยู่ในรถกันนำหลังเนาะซึ่งว่าก่อนหน้านี้น้องแนมแจ้งในไลฟ์สดไปว่าจะไปกันเดินทางไปกัน3คนเนาะมีน้องสาวแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาเดินทางเรา2คนคือเก่าเนื่องจากว่าน้องประสบอุบัติเหตุเนาะอาการเพิ่นก็ดีขึ้นหลายแล้วพี่น้องแล้วก็นำส่งตัวมายังกลับบ้านมายังปากเซแล้วเด้อพี่น้องเด้อหลายวันก่อนซึ่งน้องแนมก็ได้ลงคลิปช็อตไปเนาะถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ว่าบ่ทันได้เบิ่งก็เบิ่งได้เด้อพี่น้องอาการน้องดีขึ้นแรงก็ขอบพระคุณหลายๆนำทุกท่านที่เป็นห่วงน้องเนาะน้องแนมก็ดีใจที่ว่ามีคนเป็นห่วงน้องแต่ก็บ่แน่ปีนี้สิพาน้องไปอีกก็มีเนาะเบิ่งก่อนเนาะอะเป็นจั่งใดมื้อนี้นี่บ่ได้มีแต่กระเป๋าใบเดียวใดเพราะว่าเราสิเอารถเราเข้าเนาะพี่น้อง เอารถเก๋งอันนางบอนเงินเราเข้าเราสิให้เบิ่งว่ามีอิสังแหน่ที่ว่าจะขนไปกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องย้ำว่าไปสองคนเด้อแทนเครื่องจนสิเต็มรถเกือบว่าเต็มพี่น้องมีกระเป๋าเดินทางนี่ของน้องแนมเนาะเพราะว่ากระเป๋าใบน้อยบ่มีมีแต่กระเป๋าใบใหญ่นี่ก็ของเอื้อยยาอันนี้รองเท้าเกิบกบเฮาเนาะเอาไปเปลี่ยนเนาะพี่น้องเทื่อเจ็บตีนอิหยังแล้วก็ <laughs> ที่ขาดบ่ได้ไฟฉายโซลาร์เซลล์เพื่อว่าเป็นอิหยังเนาะพี่น้องเพื่อว่าแบบว่าไฟดับอิหยังกลางคันเราจึงสิได้ฉุกเฉินหั้นนะและก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือภาพยนตร์หรือว่าจีหนังของอ้ายตามหรือว่ายูทูบเบอร์ตามอุบลคนศรีเกษนางแบบว่าอยากให้ไปฝากนางหั้นนะนางว่าขาดบ่ได้เด้อหนังนี้เด้อนางว่าเออเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอันให้เบิ่งหลังรถบ่ทันได้เบิดบ่ทันได้เบิดมาเบิ่งอยู่หลังรถคันใส่บาตรก็เอาไปนะจ๊ะคันใส่บาตรพี่น้องอยากไปใส่บาตรอยู่ฝั่งไทยเนาะเพราะว่าแต่ละเทื่อพวกน้องแนมไปก็บ่ได้ไปแบบไปวัดใส่บาตรจักเทื่อหั้นนะพี่น้องนี่แต่แทนโตมีลูกเต้าเราก็มีเนาะลูกเต้าเราก็เอาไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กระติกเนาะกระติกน้ำมาก็อยากเข้าไปเบิ่งทางในแหน่
ดี โอ้ย
มีอีเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเอิ้นสมบัติ <laughs> สมบัติ
สมบัติพี่น้องอะถือว่าครบเครื่องสิไปยามใดก็ส่ำสิย้ายบ้านเนาะเดี๋ยวก่อนสิไปเราต้องไปขอบอันอีแม่ก่อนว่าน้องแนมสิไปให้เพิ่นอวยพรเราก่อนจักบาทเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้ขอบเลาซ้ำแต่เช้าเลาอาบน้ำอยู่เนาะไปๆไปพี่น้อง
โอ้ย รวย
แม่
คุณ
อยู่ไส
อ่านหนังสือได้บ่
อยู่ไส
เอาจนได้เหยียบ อืม
ขี้งัวเต็มตีบให้ท่านผู้ชมเบิ่งขี้งัวนี่ขี้งัวมาขี่เลยอยู่กับย่าเบิ่งแหน่
โอ้
แม่ แม่เอ้ย ไปกันเลย
เดินทางด้วยความปลอดภัยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อลูกเด้อ
เอาไอ้ว่ามาถ่ายคลิปได้นี่
โอ้ ถ่ายคลิป
เจ็บฝีอีแม่เป็นฝีพี่นะ
อ้าวบ่ได้ปลดเกือบ
โอ้เกิดมาอยู่เขาบ่ได้พูดก็ได้ สิไปกันเด้อจะเดินทางไปประเทศไทยกันเด้อ
เออ ไปให้มีโชค ให้มีชัยให้ได้เงินมาหลายๆให้คุณพระคุณเจ้า
สาธุ
คุณพ่อคุณแม่พระฤาษีรัตนตรัยคุ้มครองลูกเอ๋ยไปทางใดก็ให้
สา
เทพบุตรเทวดาคุ้มครองให้มีชัยกลับมาลูกเอ๋ย
โอ้ย
เมื่อยหั้นก็พากันอยู่กันนอน เบิ่งเวลาเมื่อยลูกเอ๋ย
โอเค
เออ
สาธุ
เออเดินทางด้วยความปลอดภัย
ไปก่อนแต่ท้ายเดือนจะสิได้มา
เป็นฟรี
ฝีซะแม่เจ็บฝีพี่น้อง
เออมันบ่ทันแตกมันเจ็บ
เมื่อกันเด้อไปกันเด้อเดี๋ยวแนมไปกันเด้อเดี๋ยวจึงสิมา
ไหน
อ่าเดินทาง
เออ
เออบ๊ายบาย
ด้วยความ เออ
ไอ้รวยบ๊ายบาย ถ้ารวยสิไปนำได้นี่
อืม
เอามาเดี๋ยวขอจับให้เอาอันเบิ่งอันของเฮาแต่งตัวเนาะพี่น้องเบ้อเขาว่าบ่คือคนลาวเขาว่าไปยามใดเนาะ เดี๋ยวย่าๆมืออันโซเฟอร์เฮาแฮงคักพี่น้องโอ้สบายดีท่านผู้ชมเด้อบ
สบาย่ดีสบายดี FC เพิ่นยังเศร้าอยู่นะเพิ่นบ่จักสิไป
เด้อ เพิ่นยังเป็นเบอร์อยู่เนาะก็ย่าว่าเพราะว่าตอนนี้เฮาสตาร์ทกันที่7โมงเนาะพี่น้องเนาะตื่น6โมงออก7 โมง
แม่น ตัว 8 โมง
เพราะว่าด่านหัน8โมงนี่สิไปด่านสายและด่านเปิดเนาะเอ้าพี่น้องเจอกันอยู่ที่ด่านช่องเมกเด้อซึ่งว่าน้องเนียมไทยเห็นหลายแล้วเฮาก็ไปด่านน้องเนียมก็สิวิบๆๆไปทางไทยเลยเนาะซึ่ง เว้าเรื่อง ระยะการเดินทางเฮาเนาะก็ยากกะ อัน จักกิโลเกาะ
700ไป
700กว่ากิโลเนาะจากนครปากเซหา กรุงเทพมหานครเดี๋ยวฮอดไสน้องแหนมสิพากันปรึกษากันก่อนแล้วจึงสิเว้าให้ฟังต่อเด้อพี่น้องเด้อเออไปไปไป วิเจอกันเจอกันพี่น้องกรุงเทพมหานครเด้อตอนนี้ก็ยากกำลังอัน เฮ็ดเกี่ยวกับ สิเดินทางไปเนาะเส้นทางเด้อพี่น้อง นี่เด้ เพิ่นเบิ่งในแมปโชคดีที่ว่ารถเฮามันก็รุ่นใหม่แหน่เนาะมันมีหน้าจอนำ จุดหมายปลายทางจากนครปากเซไปกรุงเทพมหานคร มีค่าผ่านทางก็คือด่านบ้านเฮาหั้นแหละเส้นทางเร็วที่สุดใน สภาพการจราจรปัจจุบันป๊าโถเพิ่นระบบเพิ่นดีดีเด้อพี่น้องเพิ่นมีบอกเฮาอีกได้ ระยะทางแม่น720กิโลเมตรเนาะใช้เวลา10ชั่วโมงคันว่าเราฮอดกรุงเทพน่าจะ6โมงแลงคันว่าเราแล่นไวเนาะแต่น้องแนมกับเอื้อยยาย่าเว้ากันว่า
ค่อยไปเอา
ค่อยไปเอาเพราะว่าหนึ่งมาเอื้อยย่าว่าน้องแนมก็ขับรถก็บ่ทันแข็งแรงหั้นนะก็เลยบ่ทันไว้ใจให้ไปปานใดแล้วเอื้อยย่าก็คันสิเว้าแล้วก็ส่ำว่าเป็นครั้งแรกของเอื้อยย่าอีกที่ว่าเดินทางไปกรุงเทพมหานครที่ว่าไปแบบนี้อีหลีได้พี่น้องไปจากนครปากเซสู่กรุงเทพมหานครเนาะโซเฟอร์เฮาตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นตื่นยังบ่ตื่นตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ยังบ่ตื่นเทื่อตื่นเช้าอยู่แม่นเบลอๆอยู่
ยังบ่ตื่นอยู่ ยังเป็นเบลอๆอ่ะ
จะได้ไปหากินกาแฟอยู่อุบลละบัดนี้
อยู่บนดะบัดนี้เฮาต้องข้ามด่านช่องเม็กหรือว่าชายแดนลาวไทยเนาะ
โอ้ย
คือเราต้องมุ่งหน้าไปจังหวัดกรุงเทพมหานครเอ้ยอิหยังเกาะอุบลราชธานีก่อนไปแวะอ้ายตามเราก่อนนิดนึงจึงสิได้ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อของเราเราจะเสียค่าด่านผ่านทางก่อนเนาะด่านละ9,000กีบเนาะพี่น้องซึ่งค่าผ่านทางน้องเนียมกะพอดีแหละจะบอกท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่จะมาหลิ้นเลยเนาะก็คือเตรียมเงินค่าผ่านทางไว้เลยพี่น้องด่านละ9,000กีบ919 92 18 93 27 27,000เนาะทั้งไปทั้งกลับพี่น้องเอ้ยมีแต่ไปเด้เนาะมีแต่ไปหรือว่าค่าผ่านทางทั้งไปทั้งกลับเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ100 บาทเนาะพี่น้อง
100 บาท เฉพาะเส้นวังเตานะ
แต่ว่า แม่นเฉพาะเส้นวังเต่าแต่ถ้าเงินลาวเราก็น่าจะ60,000กีบหรือว่า60,000กีบลาวเด้อเฉพาะด่านฝั่งลาวพี่น้องเพราะว่ามาแต่ละเทื่อน้องแนมบ่ได้เคยบอกจักเทื่อว่าเราเสียค่าผ่านทางเท่าใดหั้นนะเว้าง่ายๆซะว่าไปกลับก็ส่ำนั้นแหละพี่น้องประมาณ100บาทแล้วก็ทางปากช่องเช่นกันเนาะประมาณเดียวกันเนาะเอ้ยเนาะ
ปากช่อง20,000 ไปกลับ40
ปากซอง 20,000ไปกลับ40ไปกลับก็น่าจะ70-80บาทไทยพี่น้องนะก็ตอนนี้น้องเนมก็เห็นว่านักท่องเที่ยวฝั่งไทยเพิ่นมาหลายหลายๆน้องเนมก็เลยว่าบอกไว้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับหลายคนที่จะมาเที่ยวตอนนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นแฮงพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งถนนหนทางตั้งแต่ลาวเฮาเข้าไปอยู่ด่านเส้นเดิมเส้นเคยเนาะพี่น้องเนาะน้องเนมก็สิถ่ายแบบรวบรัดตัดตอนไปเลยเพราะว่าเฮามาไปแต่ละเที่ยวเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งตลอดเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องอันนี้แม่นเส้นทางเขาเอิ้นคันสิเว้าง่ายๆแม่นทางโพนทองเด้อเขตโพนทองพี่น้องไปยังต่อเขตหรือว่าช่องเมฆนี่บ้านท่าหลวงเขาเขียนใส่เนาะบ้านท่าหลวงนี่ก็หลายหลายบ้านเลย
เป็นทาเนี่ย
แม่น
เออเออเออคนก็เลย เอิ้นว่าท่าหลวง
ซึ่งเส้นทางนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเส้นทางที่ว่าใหญ่ที่สุดของนครปากเซเฮาก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ อันห้องมากก็เป็นเส้นทางเมืองปากซองที่จะไปเที่ยวน้ำตาตกตาดอีหยังเนาะพี่น้อง ซึ่งเวลาเขาผ่านการเดินทางแม่นเราจะผ่านเส้นเมืองโพนทองพี่น้องบ่แม่นเมืองปากเซเดะถ้าเส้นนี้นี่เขาเอิ้นเมืองโพนทองเนาะพี่น้องเนาะ โซเฟอร์นิ่งแฮงได้โซเฟอร์มื้อนี้นะบ่ไว้ใจให้น้องแนมครับ FC เขาถามว่าเป็นหยังคือบ่ไว้ใจให้น้องแนมครับ
อ๋อน้องแนมหากะขับรถเป็นเด้มันยังมีหยังเกาะ ตื่นแน่ตกใจแน่มีหยังหั้นแหละก็อยากให้น้องขับหั้นแหละ
ตื่นเนาะ
ผ่อนผันกันไป
เนาะ
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยว่าซั่นซะเอาไว้แบบคันเราบ่ฟ้าวบ่หยังบางทีขากลับอาจจะให้น้องแหนมขับก็ได้
เออแม่นเพราะว่า
ค่อยขับมา
คันน้องแนมขับน้องแนมขับช้าอีหลีใดแบบขับได้อยู่แต่สิขับช้าแรงเพราะว่าน้องแนมก็บ่เคยขับหั้นนะแล้วก็ย้าว่าเราหั้นนะมันใช้เวลาตั้ง10ชั่วโมงบ่รู้ว่าจะฮอดในมื้อนี้บ่หรือว่าเราจะไปพักไสเราจะถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเว้าหลายก็ยาวไปเนาะพี่น้องเอ้าเจอกันอยู่ด่านวังเต่าหรือว่าด่านช่องเม็กเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราก็พากันมาฮอดด่านช่องเม็กหรือว่าพรมแดนลาวไทยเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาฝั่งลาวเอิ้นวังเต่าต่อเขต แต่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นด่านช่องเม็กเนาะก็ย่านเนาะ
แม่น
นี่ด่านนี้เพิ่นก็เฮ็ดใหม่ได้พี่น้องซึ่งว่าได้เปิดนำใช้ตั้งแต่บ่แม่นปีกายพู้นแหล้วบ่เนาะ
ก็ตั้งแต่เปิด
ปี2022พู้นแหละคิดว่า
เปิดประเทศหั้นแหละ
แม่นตั้งแต่เปิดประเทศหั้นแหละ นี่เดี๋ยวเราจะพาทำธุระหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เลยอยู่ในนี้เพิ่นบ่ให้ถ่าย
บัดเขาย่าง บัดเข้าไปฮอดแล้วเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะเราก็จะปิดไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แม่นฮอดด่านฝั่งไทยแล้วเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ ประเทศไทยด่านพรมแดนช่องเม็กนี่คนก็หลายหลายเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง เทิงอันรถไทยรถลาวเฮาเนาะ ว้าว ปะ ด่านลาวแล้วแล้วด่านไทยต่อเด้อพี่น้องเด้อ แฟนพี่น้องตอนนี้เฮาก็ออกมาจากด่านพรมแดน ฝั่งไทยแล้วเด้อพี่น้องเด้อโทษหลายๆที่บ่ได้ถ่ายอันวิดีโอให้เบิ่งเพราะว่าคนหลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นวันจันทร์อีกเนาะเอ้ยยาเนาะบางท่านก็สิเข้ามาเที่ยวบางท่านก็สิมาธุระมาลงหมออิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะซึ่งเฮาก็ค่าใช้จ่ายเฮาตอนนี้เฮาเบิดอยู่ที่ด่านฝั่งลาว เป็นจำนวนเงิน 60,000 กีบหรือว่า 100 บาทเลยเนาะเดี๋ยวนี้ 100 บาทไทยเด้อพี่น้องแล้วก็ฝั่งไทยเฮาเบิดอันค่าเอกสารค่าจำปึ้มเนาะมีปึ้มเหลืองหรือว่าปึ้มติดตามรถเฮานี่เด้อพี่น้อง แล้วก็พาสปอร์ตลาวเฮาเนาะ300 บาทเด้อพี่น้องเลยสามารถเฮาเบิดเงิน 400 บาทเนาะมื้อนี้เนาะเอ้ยยายเนาะ นี่เด้ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยเพิ่นว่าเด้เปิดเถอะ ทางบ้านเพิ่นก็ดีดีได้เขามายามได้เป็นแบบทางสามเลนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าบ้านเฮาหันคันเป็นทางใหญ่ก็สองเลนเนาะเลนน้อยเลนหนึ่งให้รถจักรหันได้ผ่านว่าซั่นซะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวน้องเนียมสีผ้ากันไปแวไอตามอยู่อันวารินก่อนเนาะอยู่อุบลวารินก่อนพี่น้องแล้วก็จะออกไปเส้นทางที่เราจะไปก็คือทาง24แม่นบ่
แม่น
อันน้องแนมหันบ่ได้ฮู้ว่าทาง24นี่หมายถึงเส้นทางอีหยังเนาะ
เส้นทางหลักอะนะ
แม่นบ่อันรบกวนท่านผู้ชมผู้ว่ามีแบบความรู้อิหยังหั้นนะช่วยคอมเมนต์ให้น้องเนียมอ่านแหน่เด้อเผื่อว่าเป็นความรู้เฮาอีกเฮาจึงสิได้บอกคนอื่นได้ว่าเออทาง24ฝั่งไทยประเทศไทยแม่นทางอิหยังเนาะยะเนาะโอเค พี่น้องเจอกันอยู่บ้านไอ้ตามเนาะพี่น้องเนาะเออ
A few moments later.
พวงเท่าไหร่คะ
20จ้ะ
20
เร็วๆเร็วๆ
แดงแล้วบ่
อืม
แม่นบ่ค่ะนี่20 บาท
แบบไหนจ๊ะ เอาตัวใดเอาตัว
เอาตัวนี้ก็ได้
จ้า ขอบคุณค่ะเอามันเอานั่นกระบอกตัวหอมมานะตัวหอม
ค่ะ เอาตัวไหน อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือใบเตยจ้ะ เอามัดลิฮะเอาไปเตยวะเออไปเตยก็ได้
เอาใบเตยเนาะ เลย
จ้า
ว้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
20 บาทพี่น้องเขาซื้ออุ้ยหอม
ใบเตย
หอมอาสาถูกคำพูดโรดเดอร์ขอให้เดินทางไปกรุงเทพแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสาธุเดินทางด้วยความสวัสดิภาพตลอดทางเด้อพี่น้องเออ โอเค ตอนนี้เฮาฮอดกันที่หน้าบ้านไอตามเลยเนาะพี่น้องโอ้ยตุยกระได
เดี๋ยวเปิดคลิป
เปิดคลิปคือกันอีกโอ้
แต่อีกตูดเนาะนั่งค่ะเนี่ยว่ะ
ว้ายมาพี่นวด ฮัลโหล
ฮัลโหล จอดรถแล้ว
เอาเปิดคลิปคือกันบ่นี่
เปิดแล้วเนาะน้องน้องมาหาเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
ท่านเนี่ยถ่ายคลิปน้ำหนองเลย
เค เอ้ยหนูโฟกัสเคสเทงเคสรวยแหม เอาของฝากเพิ่นมาแน่
ใช่ไหม นี่น้องกลับมาแล้วเนาะแต่ว่ามาแป๊บหนึงเนี่ยทุกคนสบายดี
สบายดีพี่น้อง มาแป๊บหนึ่งพี่น้องมาแวะแป๊บหนึ่งเพราะว่าออกสวยแห้งเนี่ยว่ามันคนบายบ่คิดว่าคนสิหลายอยู่ด่าน
เออ
เบอร์
โอเคขอบคุณ
มีอะไรมาฝากกันเนาะ
ภาพยนตร์เพิ่นว่าภาพยนตร์
ภาพยนตร์จีหนังพี่น้องหนั
ภาพหนังจี
งว่าลาวเฮาเนาะ
ภาพยนตร์กับบ่วงนี่บ่ตัวนี้บ่
เออตัวนี้บ่เอาให้ไอ้ตามเบิ่งแหน่มันเป็นแนวไหนนี่จังว่าไผค่าใจแห้งว่าเจ้าคืออยากได้ซอมนี่
แม่นๆ มัน สัตว์นี่ โอ้ยมันละมากแต่เด้มันสวบส
อยู่วะ
เออมันสดสวงอยู่ฝั่งไทยส่วนหลายแนมเห็นมันสิแบบเป็นแบนๆก้าน
วงนะ
เออการยาวหั้นเนาะ
ยาวๆเนาะ
แม่นแม่นแต่มันสวบสวง
เออ บัดบ่ได้มานอนค้างขามาคือสิได้นอนอยู่พี่น้องเพราะว่าพวกน้องแนมหันฟ้าวเนาะ
แม่นฟ้าวไปย้านมันค่ำไปฮอดก็ค่ำๆพอดีแหละเนาะ
แม่น แม่น แม่นพี่น้อง
ไปจุดใดก่อน
คือสิยาวเลยบ่ก็ย่าไปกรุงเทพเลยแล้วก็จึงสิหาบ่อนพักเนาะ
อืม
เป็นจั่งเออ
แม่นๆ
ค่ำใส่นอนหั้น
อันนี้ว่าสิถามอยู่คือแบบเราขับเข้าในเมืองเขาหั้นขับช้าก็คือชิดขวา
ชิดซ้าย
ชิดซ้ายเลยเนาะชิดซ้ายสุดเลย
เออชิดซ้ายเด้ออย่าไปชิดขวา
แม่นบ่ชิดซ้ายสุด
สิสัวเด้อ
ครับก็เบิ่งความเร็วนำ
โดย
เบิ่งจราจรของเพิ่น
โอ้ย
ความเร็วนี่เท่าไหร่คิดว่า80
มันจะมีป้ายบอก
แต่ละที่แต่ละที่อะเนาะ
ใช่ๆแต่ละที่
โอ้กล้องจับความไวเนาะว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แต่ว่าจับก็บ่เป็นหยังดอก คนละประเทศแต่ว่าก็บ่เป็นเราก็ขับปลอดภัยไปตาม
แม่น
เออ
กฎระเบียบของเพิ่
เออ 5
นั่นแหละ
นเนาะ
6 7 10ตาม
ก็
แม่น
ไปนำเพิ่นหั้นแหละเพิ่นอืม
น้อง น้องแนมกับเอื้อยยานี่มีแต่เคยไปแบบไปตอนนั้นเราไปด้วยนครไชแอร์รถทัวร์เนาะแต่ว่าอันนี้นี่เราต้องขับรถไปเองก็สิระวังแหน่จักหน่อยหั้นแหละพี่น้องโอ๊ยตื่นเต้น
พยายามแล่นจำกัดความเร็วแล้วก็แล่นช้าเพราะว่าตามทางก็จะมีกล้องหรือว่าเขาจะตั้งด่าน
อืม อืม
เออ
ตลอดจั่งซี้นะ
โอเค
หลายอยากหลายอยากหลาย
หั้นแหละจั่งว่าแนมว่า
แต่ว่า
ไป ไปกรุงเทพเลยแม่นบ่นี่
ใช่ยิงยาวไปกรุงเทพ
แม่น
ไปทางนี้นี่จั่งง่าย หนูสิไปทางใดนี่หนูแล่นไปทางใด
เขาบอกว่าทาง24
แม่น24ก็ออกนี่บิ๊กซีไปทางบ้าน
นี่ตั่ว
ออกนี้ไปบิ๊กซี
เฮียนั่นเด้
ศรีสะเกษ
โอ้
เออ
เออโอเคเนาะพี่น้อง
ออกไปทางบ้านเฮียนั่นล่ะแม่น
โอเคโอเค
มันสิแล่นตรงอย่างเดียวพู้นล่ะไปฮอดสีคิ้วพอดี
ยินบ่ผู้อันนั้นเจ้าคนฟังโซเฟอร์เจ้าจะสิพาลงเลยเด้อสิว่าคือตอนไปโรงหมอ
เออนี่เราออกบิ๊กซีก็ไปยูเทิร์นออกไปทางพู้นไปทางบ้านพี่นั่นล่ะ
โอเค
เออ
แม่นเราออกไปทางพู้น
โดยอะ
แล้วก็จับ GPS ไปมันสิบอกทางเองดอก
ยโสโคราชหั้นแม่นบ่
แนวกะกายบ่อนทำงานพี่กิ๊ก
เออบ่แม่น
บ่ไปยโส
เออเว้าผิดเว้าผิด
บ่ไม่ไปยโส
มันสิแล่นเส้น 24เออแล่นเปิดเส้น 24
ศรีสะเกษเออ เว้าลงเว้าอั่นเมื่อกี้เว้าอั่นศรีสะเกษอยู่ไปฮอดยโสบัดนี้ตายละโอ๊ย
เออ บ่แม่นแน่เนาะบ่ได้ไกลยโสเด้เนาะ
แม่น
มันสิมี
บ่ได้ไปนี่ออกนี่เลยนี่ออก หน้าบิ๊กซีทางบ้านเฮียนี่
แล้วก็ไปเดี๋ยวกันจึงยิงแมป
แม่นจั่งยิง map เลย
เดี๋ยวกันจึงยิงแมปไป
ไปเลย
โอเคพี่น้อง
เส้นเดียวตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวเลยแม่น
เนาะ แสดงว่าจุดหมายปลายทางเราจากอุทางวารินเนาะไปทางศรีสะเกษแล้วก็จึงยิงแมปไปเลยเนาะว่าเราสิออกทาง24แม่นบ่เฮียโอเค
แม่นเส้น 24
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเจอกันเด้อพี่น้องเด้
เอาปิดคลิปเลยเนาะเรา
อ มื้อนี้ก็พา มายามเฮียก่อนแล้วก็กายผีกิกบอนที่ทำงานเพิ่นมาก็เห็นเราประชุมเราร่วมบ่ก็เลยว่าบ่ได้ขี่เข้าไป
บ่ อ๋อ
แกน่าจะประชุมอยู่วันนี้ก็ได้ภาพยนตร์หนังจีแล้วก็ซ้อนหรือว่าบ่วงฝั่งลาวมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ
เออสอนเวียดสอนเวียดกันแต่สอนเวียด
อ่ะเป็นได้ไรกับทาเบิ่งกันเด้อพี่น้องน้องแน
ถ้าติดตามเนาะ
มก็สิขับรถยาวเด้อแหละสองเอ้ยน้องเฮา
แม่นๆเพราะว่าก็ให้ขับรถปลอดภัยนี่ล่ะขับไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวดอกว่าเดี๋ยวมีฝนมีหยังอีกจั่งซี้เราก็ไปเรื่อยๆระมัดระวังเอาล่ะระมัดบอกคนขับเด้อระมัดระวังรถ
โดย แม่นพี่น้อง แม่น ปกติก็สิ
นำทางจั่งซี้
โซเฟอร์ศรีสะเกษนี่แหละเป็นคนพาไปแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาก็อยากเอาไปเอาประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ
เออ แม่นๆๆไดๆปิดเลย
จะปิดคลิปเลยนะนี่เฮีย โอ้เคพี่น้องอันกาฝากติดตามตามอุบลคนศรีเกตยูทูบเบอร์อันไทยศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามด้วยเด้อทุกคนก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะบ่ได้ออกไปทางใดช่วงนี้ก็อยู่ซื่อๆ
โดย เฮียก็ไปงานเนาะไปถอกดินรถดินรถลามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม เนี่ย
เป็นจังได้กะทาเบิ่งเด้อพี่น้องรอติดตามส่อง
รอติดตามเนาะรอติดตามว่าน้องสิไปม่วนปานใดตื่นเต้นปานใดจั่งใดก็ตื่นเต้นล่ะทุกคนเพราะว่าเอารถตัวเองไปเอ่
แม นบ่เคยจ้าเถื่อ
อมันละอยากคักเดะ
ค้นของปั่นสิไปอยู่บ้านใหม่ละหั่นมีเบิดตุ๊กตาตุ๊กตาก็เอามาเบิดเอาไปจังได๋กะทาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้น้องแนมกับเอื้อยยาย่าแล้วก็ไอ้ตามก็สิขอตัวลาไปก่อนเจอกันอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสบายดี
แม่นบ่ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย
ไปไปไป อ้าว
แยกย้ายแยกย้าย
พี่น้องตอนนี้เฮากำลังจะมาใส่น้ำมันรถก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะแวะเซเว่นซื้อของกินห้องท้องนำว่าซั่นซะเนาะซั้นเซเว่นอีเลฟเว่นเพิ่นจะเป็นแบบบ่อนขายรวมเบิดมีขนมข้าวต้มของใช้จุกๆจิกๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นปั๊มน้ำมัน PTT Station ปตท.เนาะปตท.น้ำมันปัจจุบันนี้แม่นเราสิใส่
95
95หรือว่าอันนั้นแก๊สโซฮอล์95เนาะอันไหนตามบอกว่าให้ใส่น้ำมันแก๊สโซฮอล์95ราคามื้อนี้จะอยู่ที่40 บาท9สตางค์บ่09 40.09เด้อพี่น้องนี่ดิ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันตอนนี้ก็คือน้ำมันเรายังอยู่145กิโลเนาะน้องแนมเติมมาจากฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะว่าเราจะเบิดน้ำมันกี่ร้อยกี่พันกันพี่น้อง
ขั้นต่ำนี่1,500แล้วนี่นะ
มักตลอดเวลามาใส่น้ำมันฝั่งไทยหั้นนะ ญ้อนว่าหนึ่งน้ำมันเพิ่นเป็นน้ำมันที่ว่าได้มาตรฐานดีดีแรงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นน้ำมันที่ว่า95นี่เพิ่นว่าเป็นน้ำมันที่สะอาดแรงอ้ายตามว่าจั่งซั้นนะแบบค่อนข้างดีพรีเมียมอิหยังนี่แหละประมาณนั้นแหละน้องแนมว่า เอาตอนนี้รถหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวเราสิขับเข้าไปเติมเลยเนาะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยโอเค
95เต็มถัง
95เต็มถัง นี่ อ๋อ น้องแนมเข้าใจละ ป้ายเพิ่นจะมีแบบ E85 E20 แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 แล้วก็เบนซิน นี่เด้พี่น้อง แล้วเพิ่นก็มาติ๊กลูกศรอยู่หม่องแก๊สโซฮอล์ 95 ว่าตื่ม 95 ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้ เฮาก็อยากเบิ่งตาตาราง
โอ้ บ่เห็นติบ่ บ่เห็น
บ่เห็นบ่
มันสิคือสิโดนอยู่
แม่น คือสิโดนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาฟังนำกันว่าเฮาจะเบิดเท่าใดเนาะ เฮาก็ตีไว้เกือบๆ 2,000 บาทเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าจะเท่าใดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มันเต็มส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาได้น้ำมัน 589 กิโลเมตรเนาะ บวกกับตัว
30 ลิตร
30 ลิตรเนาะ 30 ลิตร แล้วบัดนี้ระยะทางอันแม่น 598 กิโลเมตร แสดงว่าเฮาใกล้จะฮอดกรุงเทพมหานคร แม่นเฮาจะเติมน้ำมันอีกเทื่อนึงเนาะ เบิดเท่าใดก็กะยา
อันนี้มันขึ้นได้ ขึ้นอันนี้อยู่ แต่ว่าบัดเฮาขี่ไปแท้ๆ มันจะบ่ได้หมดปานนี้หั้นนะ
อ๋อ
เพราะว่าเฮาแล่นได้ 5 ลิตรต่อ 100 กิโลเด้ แปลว่าเฮาจะหมดไป 25 ลิตร
เฮาเบิดเท่าใดนี่ เฮาตื่มเมื่อกี้
เฮาหมดไป 1,220 บาท
1,220 บาทเนาะพี่น้อง ก็เฮาก็ยังประหยัดไปหลายอยู่ เพราะว่าตีคร่าวๆ ไว้เกือบ 2,000 บาทนะพี่น้อง โอเค ขอบคุณค่ะ เพิ่นเป็นตาแพง ตาแพง เวลาเฮาตื่มน้ำมันอีหยังแล้วเพิ่นจะขอบคุณ แบบว่าเพิ่นก็จะยกมืออันนี้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแพงได้พนักงานอยู่ฝั่งประเทศไทยเนาะ ตอนนี้เฮากำลังแวะเซเว่น แวะทำธุระซื้อของอยู่ของกินก่อนเด้อพี่น้อง น้องแนมก็อยากรีวิวเซเว่น จะแม่นสุดมกสุดใจมากอะแท้ๆ เซเว่นนี่เนาะ เดี๋ยวเข้าไปซื้อของกันเด้อพี่น้อง ข้างในเพิ่นบ่ให้ถ่าย น้องแนมจะปิดไปก่อน พี่น้อง ตอนนี้ก็พากันซื้อของกินเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพวกน้องแนมกะสิปิดคลิปเลยเนาะ ว่าตอนนั้นว่าสิปิดก็บ่ทันได้ปิดเนาะ ระยะทาง 720 กิโลเมตร 10 ชั่วโมง เฮาหั้นก็บ่ฮู้ว่าสิเดินทางไปได้จักชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งนำกัน พี่น้อง เป็นจั่งใดน้องแนมกะฝากติดตามคลิปหน้าแหน่เด้อ คลิปนี้เฮาจบกันเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ให้เอื้อยาตั้งใจขับรถ แล้วก็สิพากันเบิ่งทางนำกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ระยะทางเด้อ อยู่ในแมปเขาบอกว่า 598 กิโลเมตร โอ้ย อีแม่โทรมา แล้วก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งฮอดหั้น แต่ว่าน้องแนมคิดว่าน่าจะโดนแน่นอน เพราะว่าเฮาขับช้าเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อ NOMNAEM Channel ว่าซั่นว่าซั่น บ๊ายบายพี่น้อง
อยากบาย